นี่เองนะครับผม
ครับเป็นคุณแม่ของพวกเรา
ใช่ครับ เดี๋ยวเชิญตรงกลางเลยครับผม ครับก็ ต่อไปเดี๋ยวเราจะขอให้ทางญาติฝั่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวของพวงมาลัยนะครับ
ครับ
เชิญครับ
ขอเชิญคุณแม่ด้วยครับ
เชิญข้างหน้าเลยครับผม
หันหน้าหาบ่าวสาวเลยครับผมแม่หันหน้าหา คล้องเลยครับผมคล้องเลย สลับสลับอ่ะ
ใช่ครับ
หันหน้าหาเจ้าสาวเลยครับแม่หันหน้าหาเลย
น่าปลื้มปิติมากนะครับผม
ดูดีเป็นที่สุดขอเสียงตบมือหน่อยนะครับขอเสียงตบมือหน่อยนะครับ
โอ้ น่ารักไหมน่ารักไหม โอ้
โอเค
ก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะครับยังไงเดี๋ยวเราจะให้ทาง คุณแม่ของน้องฟางครับได้กล่าวอะไร
คุณพ่อคุณแม่ของน้องฟางนะครับ อวยพร
ให้คู่บ่าว